สวัสดีค่ะ แกงหน่อไม้ ใส่สมุนไพรเยอะๆเนาะ ใบมะกรูดตะไคร้เนาะค่ะ กระเทียมพริกเนาะค่ะ ใส่เยอะๆเลยจ้ะ แกงหน่อไม้ใส่ลูกชิ้นเนาะค่ะ ใส่หน่อไม้แล้วก็ใส่ลูกชิ้นเนาะค่ะ อ่ะพูดย้ำอยู่เนี่ย แกงหน่อไม้ใส่ลูกชิ้นเนาะค่ะ ใส่มะเขืออันมะเขือม่วงเนาะค่ะ ประมาณนั้น พูดย้ำพูดย้ำ มาเด้อจ้ะเด้อเสียดายบ่ได้มีเห็ดเนาะค่ะ โอ้ยถ้ามีเห็ดนี่ฝนตกเมื่อวานนี่จ้ะเนาะกลางคืนวัน วันอังคารเนาะค่ะกลางคืนวันนี้ก็วันพุธวันที่เจ็ดแม่นบ่จ้ะ แม่นจ้ะเจ็ด เจ็ดกันยาพศหกห้าเนาะจ้ะวันพุธที่เจ็ดกันยาพศหกห้าจ้า แกงหน่อไม้ใส่ลูกชิ้นปลาแซ่บ อุ้ยควนหุยหุยเลยจ้ะ ก็ไม่ยากจะมีเครื่องเนาะพริก พริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมเนาะค่ะ ใส่ลงไปเนาะค่ะตำให้ละเอียดละเอียดแล้วก็ใส่พริกเครื่องแกงสำเร็จรูปใส่ลงไปเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ใส่น้ำตาลตัดไม่ต้องใส่น้ำปลาแล้วจ้ะแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวสูตรใครสูตรมันเนาะค่ะตอนแรกว่าจะใส่น้ำปลาร้าเลยไม่ใส่เพราะว่ากินมาอะไรก็เจ็บคอนะคะเดี๋ยวกินงวดนี้ให้หมดแล้วก็ จะไม่กินนะนานๆจะกินจ้ะเพราะว่าอยากกินอยู่จะขาดบ่ได้ปลาร้าจ้ะ กินแล้วก็แพ้บางทีก็ทำให้คันก็เจ็บคอจนเพื่อนไม่รู้เป็นไร นี่ค่ะหน่อไม้ ตอนเริ่มต้นบ่ได้ทำผัดพริกผัดอะไรไม่ได้ดูนะคะนี่ก็ลูกชิ้นแบบแนวยาวลูกชิ้นปลากุ้งเนาะค่ะผสมกันไป เราก็เอามาหั่นเป็นเฉียงบางๆเนาะค่ะไม่เอาเป็นลูกกลมๆเนาะค่ะหั่นครึ่งเนาะค่ะ เท่านี้ก็อร่อยแล้วจ้าไม่ต้องใส่เกลือแล้วจะเด้อใส่น้ำตาลตัดลงไปเพราะว่าเครื่องพริกแกงเขาเค็มเนาะค่ะ ก็ทำเหมือนแกงทั่วไปนะคะเพื่อนๆขออภัยเด้อจะที่ไม่ได้ อันทำให้ดูตอนแรกวิธีเริ่มต้นเนาะค่ะทำง่ายมากจ้ะ เราทำกับเขาวเป็นแต่เราก็หัดทำจ้ะนี่จ้ะแกงหน่อไม้ ส้มตำขนมจีนก็เป็นเส้นๆเนาะค่ะก็เบื่อ กลัวเพื่อนๆเบื่อเนาะค่ะ แกงหน่อไม้และก็เมนู Bratkartoffeln นะคะโอ้ยไอ หอมใหม่เลยจ้ะแต่ว่าก็มันก็ไม่ได้ใหม่จนดำอะไรจ้ะมันหอมสีม่วงค่ะหอมแขกจ้ะ ผัด ก็เนยแล้วก็ใส่หัวหอมลงไปไข่เนาะค่ะ ไข่แล้วก็ เบคอนเนาะค่ะพัดพัดลงไปแล้วค่ะแล้วก็เอามันฝรั่งมาหั่นบางๆใครจะต้มมันฝรั่งก่อนก็ได้เนาะค่ะต้มแล้วมันจะเละ เราก็ใส่มันฝรั่งแบบสดๆเลยค่ะหั่นลงไปแล้วก็ปิดฝาเนาะค่ะ เขาก็จะค่อยๆสุกลงไปเนาะ หยดไอน้ำปิดฝามันก็จะสุก ใส่เกลือพริกไทยผงนัวนิดๆแค่นั้นนะจ้ะจบประมาณนั้น Bratkartoffeln ภาษาเยอรมันเนาะ Bratkartoffeln ตอนทำไม่ได้ดูเนาะค่ะก็ง่ายๆจ้ะอาหารง่ายๆของฝรั่งเนาะ เราก็กินได้จ้ะกินแก้เผ็ดเนาะค่ะก็แกงหน่อไม้นี่มา มาต่อจ้า ตอนนี้ก็เบาไฟลงแล้วนะคะ ซิมก่อนซิมก่อน อืมแกงเผ็ดหน่อไม้ ไม่เค็มอะไรเลยจ้ะพอดี เผ็ดนำเครื่องสมุนไพรหอมใบมะกรูดข่าตะไคร้ใบมะกรูด สุดยอดเผ็ดจ้ะกินก็ข้าวสวยร้อนๆเนาะค่ะ ประมาณนั้นวันนี้ก็มาทักทายแกงหน่อไม้จ้ะ จะได้บ่มีเห็ดตอนแรกว่าจะเอาเห็ดผึ่งมาใส่ก็เลยลืมจ้ะแกงไปแล้วอ้าวข้าพเจ้าลืมเห็ดผึ้งหวาน เดี๋ยววันหลังจะเอาผักทองมาใส่ด้วยเนาะ ผักทองกำลังติดลูกนะคะแต่ยังไม่เอามากินหรอกค่ะ ซื้อก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตมาก่อนเนาะ หน่อไม้ปกติก็ไม่อยากกินหรอกหน่อไม้มันปวดแข้งปวดขา แต่ก็ไม่เป็นไรของกิน อาหารบ้านเรานะคะโอ้ยถ้าใส่ปลาร้าลงไปนี่สุดยอดเลยจ้ะแต่ประมาณนี้ไม่ใส่นะคะ เพราะว่ากินไปก็เจ็บคอนะคะ มาแล้วจ้ะเด้อใครยังไม่มีอาหารยังไม่มีกับข้าวมาจ้าคนละถ้วยสองถ้วยเอาหรือว่า ข้าวสวยมาจะตักให้คนละถ้วยละถ้วยทัพพีทัพพีจ้ะ พูดแล้วก็หิวข้าวเลยจ้ะเดี๋ยวจะ ต้มเส้นวุ้นเส้นต้มเส้นมีกินดีกว่า หุงข้าวเอาไว้กินตอนพรุ่งนี้ ทำงานเลิกงานมาเนาะค่ะประมาณนั้นแซ่บ นี่ค่ะลูกชิ้นก็ประมาณนี้แหละค่ะลูกชิ้นปลาแบบยาวกลมเนาะค่ะแล้วก็ลูกชิ้นกุ้งนะคะสีเหลือง โอเคยังไงก็เพื่อนๆก็ลองไปทำดูจะขออภัยหลายๆตอนเริ่มต้นไม่ได้ทำให้ดูเนาะค่ะ ก็ทำเหมือนกับข้าวอาหาร ทั่วๆไปแหละค่ะใครชอบใส่น้ำมันก็ใส่ลงไปไม่ชอบก็ใส่แบบ น้ำลงจุๆนิดนึงแล้วก็เอาเครื่องพริกไปใส่ลงผัดเนาะค่ะ เอาลูกชิ้นไปผัดปรุงรสใส่ มะเขือใส่หน่อไม้แค่นั้นผงนัวน้ำตาลอะไรก็ว่าไปแล้วก็น้ำลงไปแล้วก็ปล่อยให้เดือดแค่นั้นแหละค่ะ อาหารทุกเมนูก็ทำคล้ายๆกันนะจ๊ะแต่ว่าจะใส่เครื่องแบบไหน เพื่อนๆจะกินแบบไหนก็ใส่ไปชอบเผ็ดชอบเค็มเปรี้ยวหวานก็ว่าไปนะคะ โอเควันนี้สาวไทยก็มาทักทายเนาะค่ะแกงหน่อไม้ แบบรัดรวบเอาเลยจ้ะ <laughs> แกงหน่อไม้ลูกชิ้นปลาแซ่บๆนัวๆนะจ๊ะ นี่ค่ะตักใส่ถ้วยแล้วก็ หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้ร้อนๆนะจ๊ะเนาะโอเค ขอตัวไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ